สำนักงานเกษตรอำเภอท่าวังผา ขอสรุปผลการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ประจำเดือนสิงหาคม เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม เกิดพายุโซนร้อนวิภา อำเภอท่าวังผาได้รับผลกระทบจำนวน 10 ตำบล 82 หมู่บ้าน เกษตรกรผู้ประสบภัย 2,894 ราย เกษตรอำเภอและนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ลงพื้นที่ชี้แจงขั้นตอนหลักเกณฑ์การช่วยเหลือภัยพิบัติด้านพืช และตรวจสอบความเสียหายร่วมกับคณะกรรมการระดับหมู่บ้าน จากการลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายพบว่า ภัยพิบัติในครั้งนี้เกิดความเสียหายด้านพืชเป็นบริเวณกว้าง ส่วนใหญ่เป็นข้าว รองลงมาเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และไม้ผลไม้ยืนต้นตามลำดับ อุปสรรคในการลงพื้นที่ 1. ฝนตกทำให้การสำรวจล่าช้า 2. การเข้าพื้นที่ บางแปลงทำได้ยาก ต้องเดินเท้านั่งเรือ เนื่องจากถนนถูกน้ำท่วมชำรุด รถไม่สามารถสัญจรได้ 3. ข้อจำกัดด้านเวลา พื้นที่ประสบภัยมีจำนวนมาก ต้องเร่งรัดการตรวจสอบ 4. การประเมินความเสียหายด้านดินโคลนทับถม ต้องใช้ช่างโยธาขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในการประเมินความเสียหาย อำเภอท่าวังผาดำเนินการตรวจสอบความเสียหายด้านพืชไปแล้ว 98% และดำเนินการให้ความช่วยเหลือไปแล้ว 1 ตำบล อีก 9 ตำบลอยู่ในกระบวนการตรวจสอบเอกสาร เข้าประชุมกชพอ ในวันที่ 15 กันยายน 2568 เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไป